หมูเด้งหมูเด้งอะดิดดึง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 แล้วก็หมูเด้ง
ทำดีๆหน่อยแม่ เราเป็นดารานะ แจ็คกี้ ชาเคอลีน คัฟเวอร์เพลงหมูเด้ง จนกลายเป็นไวรัลคนดูเป็นล้าน เป๊ะขนาดนี้นึกว่าเจ้าของเพลงมาเองซะอีก
ดิดดิวดิดดิวดิดดิวดิดก็หมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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 
จากแม่น้องบองสู่แม่หมูเด้ง เรียกได้ว่าร้องเพลงโน้ตไม่ผิดคีย์ แถมดูจากสีหน้าแล้วแววตาภูมิใจสุดๆ inner มาเต็ม พร้อมกับโดนคอมเมนต์จากชาวเน็ต บอกแจ็คกี้เริ่มเหมือนสไปซ์เข้าไปทุกทีแล้ว ทำดีๆหน่อยแม่ อย่าลืมนะว่าเราเป็นดารา งานนี้ถ้าไม่ขายสวยเธอก็จะขายขำแทน หน้าคือแจ็คกี้ แต่จริตจากการคือสไปซ์เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ เป็นนางเอกสาวที่ไม่หวงภาพลักษณ์ตัวเองเลยจริงๆ แต่ไม่ว่าสาวคนนี้จะทำคอนเทนต์อะไรก็เรียกเสียงฮาได้ตลอด จนลืมภาพจำไปเลยว่าเป็นดาราสาวสวยท่านหนึ่งที่มักจะมีเรื่องราวมาให้ได้อมยิ้ม ที่ใครๆก็ต่างยกตำแหน่งขวัญใจชาวเน็ตไปให้กับเธอ ฉีกทุกกฎนางเอกละคร แต่ไม่ว่าเธอคนนี้จะขายอะไรก็มีคนต่างเอ็นดูในความเป็นธรรมชาติของแจ็คกี้ แม้ว่าจะมีมุมตลกแบบไม่สนความสวย แต่ถ้าได้เปิดโหมดอีกลุคอีกมุม สาวแจ็คเธอก็เลิศไม่แพ้กัน เป็นสาวสวยลูกครึ่งไทยเยอรมัน ทั้งยังหุ่นแซ่บความสามารถเพียบ เพราะด้วยผิวพรรณหน้าตาชวนมอง ความสวยที่ทรงเสน่ห์ไม่ว่าลุคไหนแจ็คกี้เธอก็เอาอยู่ เถียงขาดใจสวยมักนกตลกมักได้ คำนี้ไม่มีอยู่จริง เพราะแจ็คกี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ครบสูตรทุกองค์ประกอบ แต่ก็ยังไม่มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบ แม้ว่าจะมีข่าวออกมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้มีใครเป็นพิเศษ คอยโปรโมตตัวเองว่าโสดอยู่เสมอ
ปีนี้หนูตั้งใจเลย
ตั้งใจว่า
หนูจะมีผัว ตั้งใจละ
เพราะว่าชื่อเสียงหนูมีแล้วเงินหนูมีแล้วตั้งแต่เล่นอีน้องกระบองเพชรมาหนูเริ่มรวยเริ่มมีเงินห่ลังจากนี้หนูจะต้องตั้งหน้าตั้งตามีผัว
ใช ใช่
เหรอคะ
ใช่
เออมึงรถดีจริงๆนะคะ
เออ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีแฟน แต่ก็ยังมี เอฟ ซี ที่คอย support ปัจจุบันแจ็คกี้ก็ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจโซเชียล ไม่ว่าจะออกคลิปออกคอนเทนต์ คนดูติดตามเป็นแสนๆ จริตจากการ inner มาเต็ม จะ cover คอนเทนต์อะไรก็เป๊ะทุกคำ มีเคมีสาธารณะจะเข้ากับใครก็ได้ กว่า สิบ ปีที่อยู่ในวงการบันเทิง เธอก็มากไปด้วยความสามารถ เส้นทางเข้าสู่วงการที่เริ่มต้นมาจากการร้องเพลง สู่บทบาทในด้านการแสดง แม้ว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า สิบ ปี ทำมาเกือบทุกอย่าง ทั้งแสดง ทั้งร้อง ทั้งพิธีกร รวมถึงยูทูบเบอร์ แต่ก็ยังไม่ปังเท่าไหร่ จนในที่สุดชีวิตของแจ็คกี้ ชาเคอลีน ก็เจอจุดพลิกผัน หลังจากที่เธอคว้าน้องบอง ตุ๊กตากระบองเพชรมาพูดคุย โชว์ลีลาร้องเพลงและแดนซ์ทำกับข้าวในระหว่างที่อยู่บ้าน จนแจ้งเกิดเป็นสายฮากลายมาเป็นไวรัลจนเป็นกระแสไปทั่วโลกโซเชียล งานเข้ารุมแน่น ได้ฉายแสงและเสน่ห์ครบทุกมิติ ถึงจะต้องใช้เวลากว่าจะได้พราวแสง แต่มาวันนี้นักแสดงสาวอย่างแจ็คกี้ก็ได้เปล่งประกาย เป็นดวงดาวเด่นที่มีความเป็นตัวเอง มีเสน่ห์รอบด้าน แถมความสวยแซ่บก็ยังมาเต็มอีกด้วย